คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ฉันปวดเมื่อยเนื้อตัวฉันอยากจะนวดเหลือเกินก็เลยอ่ะ เดี๋ยวพามาร้านเจ๊นวดคู่ได้นะ อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะบิวซังก็เพิ่งจะหายจาก อ่าเป็นโควิดนะครับบิวซังกับคุณนายแม่ก็คือติดโควิดที่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นกันอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่แหละติดกันงอมแงมตรงนี้แหละ คือ เขาจะยกเลิกโควิดวันที่สิบสามมกราคมเอ้ยสิบสามมีนานะครับเพราะว่าหลังจากนี้คือโควิดเนี่ยเขาจะให้กลายเป็นโรคธรรมดาแล้วก็คือเหมือนก็เป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดาการรักษารักษาอะไรก็จะแบบเข้าข่ายธรรมดาหมดเลย บิวซังก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะ ฉันจะไม่ใช้สิทธิพิเศษของโควิดเลยหรือเปล่าขอเป็นซะเลย ก็จริงๆไม่ได้อยากเป็น มันเป็นมันเองติดมาจากคุณนายแม่คุณนายแม่ติดจากไหนไม่รู้ อ่ะเราข้ามถนนก่อนอ่ะ ก็เลยอ่ะพอเราหายจากโควิดแล้วนะครับอันนี้ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ฉันปวดเมื่อยเนื้อตัวฉันอยากจะนวดเหลือเกินก็เลยอ่ะ เดี๋ยวพามาร้านเจ๊จิแล้วกันเพราะว่าเจ๊จิอ่ะเปิดร้านนวดอยู่ที่ชิบุย่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านนวดของเจ๊จิอยู่ชื่อว่าร้าน Sri Ayutthaya spa ก่อนหน้านี้เจ๊จิทำร้านอาหารไทยใช่ไหมครับตอนนี้คือเจ๊งแล้ว ชีหันมาเปิดร้านนวดไทยแทนอ่ะเราก็มาอุดหนุนเจ๊กันหน่อยก็เลยพาในแม่มาที่ร้าน Sri Ayutthaya spa แผนที่นี่อยู่ด้านใต้นี้เลยนะครับด้านใต้นี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกัน อ่ะอันนี้ก็คือเป็นร้านนวดของเจ๊จินะอยู่ท่ามกลางตึกระฟ้า ก็จะมีร้านนวดไทยซ่อนอยู่ในนี้นี่คือชั้นสองนี่คือตรงนี้ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนร้านกัน นี่อันนี้คือเป็นป้ายหน้าร้านเจ๊แกเลยว่ามีนวดไทยนวดน้ำมันนวดเท้านะครับนวดบ่านวดหัวนะครับนี่มีอีเมลติดต่อไว้ให้ด้วยนี่ก็เบอร์โทรติดต่อเจ๊แกมีเว็บไซต์ด้วยนะเว็บไซต์คือขึ้นอยู่ตามนี้เลยนี่ ถ้าเกิดมานี่ลดพิเศษเลย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปล่าหรอกเจ๊แกลดอยู่แล้วล่ะอันนี้คือเป็น marketing เขียนให้ดูว่าเอ้ยมันลดราคาจริงๆคือราคาเนี้ยยังไม่ลด แต่เกิดมาปุ๊บจะถูกกว่านี้อีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความพึงพอใจของเจ๊แก ใครหล่อมากก็ลดเยอะใครหล่อน้อยก็ลดน้อย อ่ะเราก็เดินเข้ามาในตัวตึกเลย ในตัวตึกเราต้องขึ้นไปชั้นสองเราต้องเปิดประตูขึ้นไปก่อนแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองไม่ต้องเคาะประตูนะขึ้นไปได้เลย พอขึ้นมาปุ๊บเลี้ยวซ้าย นี่เลย นี่เลยคือร้านเจ๊แก่ Sri Ayutthaya Thai Massage ปิ้งป่องก่อนอ่ะ อ่ะปิ้งป่องอ่ะ ดูดิเจ้าของร้านจะเปิดมารับนะอ่ะ
ลาเซมาเซ
โอ้ยดูสิ
อ่ะเชิญค่ะ
แหม ทำเป็นเสียงสองนะเจอันนี้คือร้านเจคุณนายแม่เข้ามานั่งรออยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องถอดนี่นะ
อ่ะอันนี้เราเข้ามาในร้านเจจินะนี่สภาพร้านเจก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์บวกกับหน้าแก่ๆอยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น
หน้าเก่ง
นี่เห็นไหมจะเป็นร้าน Sri Ayutthaya คำว่า Sri Ayutthaya เนี่ยคือมาจากร้านอาหารเดิมนะ แล้วเพิ่มสปาเข้าไป
ไปเดิมด้วย
จานนี้ก็จะเป็นบกอ่าลูกประคงประคบอะไรเนี่ย
เพิ่งเอามาค่ะนี่นี่เพิ่งเอามาเลยเบียร์ข้างในอะอย่าหม่งอย่าหม่องเพิ่งกลับมา
ถ้าคนนี้ไม่ยุ่ง
เลิศ
นาริตะไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วนี่เนื่องจากเจ๊แกแบบสิ้นศิลปะเหลือเกินนะสไตล์อยุธยาก็คือจะเป็น
ไม่มี ไม่มีพิษไม่มีภัย
จะเป็นรูปเกี่ยวกับ
เดี๋ยวดูเอาแล้ว
วัดต่างๆเกี่ยวกับ ลายไทยนะอันนี้คือเจ๊แกจบช่างศิลป์มาจากอะไรนะเจ๊
พ่อช้าง
เพาะช่างนะ เพาะช่างนี่เจ๊ก็เลยได้เป็นแบบอันนี้ดูแล้วเหมือนอะไรนะนางนางพญาที่แบบมีมีงูเกงกองอ่ะเนี่ย นี่อันนี้ก็บริเวณฮอลล์โถงรับแขกของเจ๊แกให้คุณนายแม่นั่งรอไปก่อน จะมีซอซอสลอซอซึงตรงนี้ด้วยนี่ นอกจากที่เจ๊แกจะ เปิดร้านนวดไทยนะเจ๊ก็มีงานอดิเรกคือทำต้มหูขายนี่ต้มหูขาย
สร้อยคอ
นี่เพิ่งซื้อมาจากไหน
ไส้คอ
ข้อมืออาจารย์
อ่ะเข้ามานี่มีเสิร์ฟ
ประยุทธ์เงากระจ่างไหม
มีเสิร์ฟเสิร์ฟชาด้วยชาเลยเจ๊
หนึ่งทุ่มสามห้าอันนั้นอันนี้ชาผลไม้วันนี้น่าจะน่าจะเป็นกุหลาบอะ
ชากุหลาบ
ประยุทธ์
นี่เราสามารถนวดแบบนวดคู่ได้นะเกิดใครมาสองคนเนี่ยเราก็สามารถนวดคู่ได้เลย อันนี้ก็เป็นเมนูนวดร้านเจ๊กันนะจ๊ะก็คือหกสิบนาทีเนี่ยนวดไทยเนี่ย
ขิงผสมเห็ดหลิน
หกพันสามร้อยเยน
ในซองแล้วก็น้ำผึ้ง
เก้าสิบนาทีเนี่ยคือ เก้าพันห้าร้อย อย่าเพิ่งบอกว่าราคามันแพงแน่นอนถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเมืองไทยมันแพงแน่นอนแต่เมื่อเราอยู่ต่างประเทศแล้ว
อินเทอร์เน็ตจองอินเทอร์เน็ตยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาเจ๊บอกว่าถ้าเกิดสมมติจองผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เดินเข้าลดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ใครหน้าตาดีก็ได้ลดเพิ่ม
ไม่ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
ใครหน้าตาไม่ดีก็ได้ลดนิดนึง มีนวดเท้าด้วยใครแบบ
ไม่เดินเข้าลดสิบเปอร์เซ็นต์
เดินเมื่อยๆก็คือ
ถ้าทำขาเดียวก็เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์
นวดเท้าได้ แล้วก็อันนี้เกิดใครจะเป็นคอร์สนะแบบ เก้าสิบนาทีอ่ะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็คือเป็นแบบนวดไทยนวดอโรมาอะไรมีหลายคอร์สมาก
เขาเขารุนแรงอ่ะ
อยากกินกับ
แรงแรง
เต้าหู้
ๆอันนี้คุณนายแม่ก็กำลังนอนให้คุณป้าสาแกนวดอยู่นะครับ ป้าสานี่แกเป็น มือหนึ่งของร้านนี้
คุณหมอ
เป็นไงสบายไหมจ๊ะแม่
อืม
ดีไหม อ่ะตายไปแล้วอ่ะ
แม่ ใช่ เกร็งนะ ปล่อยค่ะปล่อยตัวเลยแม่ อ่าเป็นไงแม่ เป็นไงบ้างพี่สา วันนี้คุยเพลินเหรอ
อ่ะเป็นไงนวดแล้วเป็นไงมั่ง
คุยเพลินได้หลับ เบาเลย
อะไรเบา
เบาเลย
อ่ะลุก อ่ะเป็นยังไงมั่งนวดที่นี่
ที่นี่ ต้องมาแบบชนิดไม่เคยเจอเจอเลยที่ไทย เจอเจ้าของคือคุณจิ ร้านเจ้าของร้าน Sri Ayutthaya Sri Ayutthaya spa สปา
แล้วแล้วแล้วเป็นไงนวดแล้วเป็นไงรู้สึกผ่อนคลาย
ตัว ไม่เกินผ่อนคลายเพราะว่าไออาการที่เป็นทั้งหมดหายเป็นปลิดทิ้งเลย
แม่เจอโฟร์แฮนด์
และติดใจ
แม่โดนโฟร์แฮนด์
ติดใจเพราะว่าที่ปวดอาการปวดขานวดที่ไหล่เท่าไหร่มันก็ไม่หายอ่ะที่ไทยอ่ะ
อ่าเลิศ
ที่ไทยอ่ะ จนมาที่เนี่ย หาย ได้คุณหมอบอกให้มาซ้ำวันพุธมาไม่ได้ เพราะติดโควิด
เออเลิศ
ตอนนี้หายโควิดมานวดซ้ำโอ้โหตัวเบาวันนี้ได้เจอมือมหัศจรรย์ช่วยอีกคนคือเจ้าของร้านมาลงเองเลยคุณจิ
ลงทีก๊อกก๊อกกระดูกลั่นเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูในคลิปจะรู้เลยว่ากระดูกลั่นไม่ลั่น
กระดูกลั่นนี่คือหรือกระดูกหักก็ไม่รู้นะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เสียงหมอเสียงกระดูกหมอหรือเปล่า
ไม่ คือพอปล่อยมือปุ๊บ เบาโหวงเลยอ่ะอาการอย่างเงี้ยน่ะไม่เคยเจอแบบเนี้ยอืม
เออดี
เสียงลั่นกระดูกหมอหรือ
แนะว่าถ้ามาญี่ปุ่น มาให้ได้เดี๋ยวติดต่ออะไร NineBeerJP
อ่ะ เจจิเขามีบอกไว้มีโปรโมชั่น
อืม
โอเค ถ้าจองผ่าน NineBeerJP เดี๋ยวพี่จะลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่ต้องจองผ่านใน บี เจ พี มามาแล้วบอกว่า
บอกว่าชื่อ NineBeerJP
ใช่จะลดให้เท่าไหร่นะ
แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถ้าเกิดหน้าตาดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็แถมนวดหัวกับเท้าให้ฟรี สิบ นาที
อ่ะโอเคก็มานวดกันได้ที่ร้านเจจินี้
มาเองเลยได้บอกเลย
รอค่ะ ร้าน
อ่ะ ปิดคลิปละใครที่มาเที่ยวที่ชินจูกุที่ชิบูย่านะครับแล้วก็เมื่อยๆนะก็แวะเวียนกันมาได้แผนที่อยู่ด้านใต้นี้แล้วก็หมุดก็ปักไว้ด้านใต้นี้นะครับมาให้เจจินวดนะครับอย่างที่บอกคือถ้าเกิดบอกว่ามาจากบิวซังหรือใน บี เจ พี ได้ลดต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือเจทุ่มทุนลดมากเลยไม่เคยลดมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยนะหน้าตาดีก็ลดแค่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือบิวซังนี่คือหน้าตาดีสุดๆลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอเคมากันเยอะๆนะครับคลิปหน้าบิวซังจะพาไปไหนไปกินอะไรติดตามตอนต่อไปวันนี้เราจะไปกินอาหารเวียดนามกันต่อแล้วบ๊ายบาย